สวัสดีครับ วันนี้เราแกงคั่วหอยขมนะฮะ สูตรแบบ บ้านๆเนาะมีผักอะไรก็ใส่ไปแต่มีกะทิมีกระชายมีพริกไทยนะครับ แกงแค แล้วก็ใส่ มะรุมไปด้วย มาแว้งไปหน่อยนึง ใบมะกรูดนิดนึง แต่ราคาก็ ถนัดเครื่องเทศแบบไหนก็ตามสบายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทสกันว่าแกงคั่วหอยขม ตัวใหญ่ๆมันจะแซ่บปานใดนะครับ ขายตัวละ100หม้อนี้ก็ประมาณ 2,000 บาทครับ ถ้าใครอยากจะกินแซ่บๆเนื้อเยอะๆข้นๆคักๆอย่างนี้ก็เริ่มเลี้ยงปีนี้ได้เลยครับปีหน้าคุณก็จะได้เหมือนผมนี่แหละครับได้กินอร่อยๆอันนี้เป็นเมนูแกงคั่วหอยขมครับใส่กะทิ วันนี้ขออนุญาตยั่วจริงๆนะฮะ นานแล้วที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์ challenge แบบนี้นะครับ นี่ครับ แกงคั่วหอยขม โอเค thank you ขอบคุณครับ
ผักรีบหมดแล้วกัน